มีคนชอบถามลุงอยู่บ่อยๆว่า เวลาลุงเจอปัญหาหนักๆ เจอเรื่องกลุ้มใจมากๆเนี่ย หรือว่าท้ออย่างสุดชีวิตเนี่ย ลุงทำอะไร ลุงคิดยังไง ฟังลุงนะ แล้วลุงอยากให้ทุกคนทำตาม ลุงก็จะคิดว่าหนักกว่านี้ลุงเคยเจอมาแล้ว หนักแค่ไหนหรอ ลุงก็จะพาตัวเองย้อนกลับไปในวันที่ลุงอยู่ ไอ ซี ยู วันนั้นน่ะ ลุงกินข้าวเองไม่ได้ ลุงเข้าห้องน้ำเองไม่ได้ และที่ร้ายสุดๆ ลุงหายใจเองไม่ได้ ถ้าวันนี้ลุงเจอเรื่องที่มันหนักหนาสาหัส แล้วลุงยังเดินได้อยู่ ลุงท้อมากมาย แต่ว่าลุงยังเข้าห้องน้ำเองได้อยู่ หรือว่าลุงไม่มีเงินเลยสักบาทอยู่ในกำมือ โดนคนอื่นว่า โดนคนอื่นดูถูก แต่ลุงก็ยังหายใจเองได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับลุง หรือว่าวันนี้มันกำลังเกิดขึ้นกับคุณ พูดตามลุงนะครับ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว